สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู แกงคั่วเนื้อลูกเหรียง มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ นำหัวกะทิค่ะ ใส่ลงไปในกระทะ ตามด้วยพริกแกงคั่วใต้ ผัดพริกแกงและหัวกะทิจนกระทั่งกะทิแตกมันค่ะ ระหว่างที่เราผัดหัวกะทิกับพริกแกงนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวกะทิกับพริกแกงเขาจะไหม้ก่อนเนาะ แทนที่จะแตกมันจะกลายเป็นว่าจะขมเพราะว่าไหม้ค่ะ พี่ดาจะคอยเติมกะทิลงไปทีละหน่อยนะคะ เราก็จะใส่เนื้อค่ะ เนื้อวัวนะคะ อันนี้เป็นเนื้อแดงนะคะ เนื้อติดมันค่ะ ผัดจนกระทั่งเนื้อสุกเลยค่ะ ระหว่างที่เราผัดนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะ เติมกะทิได้นะ แต่เราก็จะไม่ใส่แบบเยอะมากนะคะ เติมกะทิลงไปเราก็แค่จะคนๆเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รอเขาแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวค่อยผัดต่อเนาะ ถ้าเกิดใครจะไม่เอามาเคี่ยวแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเอาเนื้อไปต้มนะคะ กับหางกะทิก่อนก็ได้นะคะ ต้มจนกระทั่งเนื้อเขาเปื่อยอะค่ะ แล้วก็ค่อยเอาลงมาใส่ก็ได้นะ แต่ว่าพี่ดานะคะ ชอบให้เนื้อเขามีความเหนียวนิดๆนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาไปต้มจนเขาเปื่อยก่อนค่ะ ก็เอามาเคี่ยวเลยเนาะ เนื้อเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่กะทิให้ท่วมเนื้อค่ะ แกงคั่วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำให้เยอะเนาะ อันนี้พี่ดาใช้กะทิอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราดูแล้วนะว่าน้ำมันน้อยเกินไปค่อยเติมน้ำเปล่าค่ะ อันนี้ใช้เป็นกะทิกล่องเนาะ โอเคค่ะ พอใส่กะทิลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าเพิ่งคนค่ะ ต้มเขาไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ กะทิเริ่มเดือดนะคะ เราก็คนได้ค่ะ พี่ดาคิดว่านะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะเติมน้ำเพิ่มอีกแค่นิดเดียวค่ะ เพราะว่าพี่ดาไม่ชอบให้เขาน้ำเยอะเกินไปเนาะ เดี๋ยวจะไม่อร่อยค่ะ แต่ถ้าเราไม่เติมน้ำเลย เดี๋ยวมันจะเหนียวเกินนะคะ ถ้าน้ำกะทิเขาแห้งลงค่ะ โอเค ขอเติมน้ำเปล่านิดนึงค่ะ เห็นใส่เยอะแบบนี้นะคะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็แห้งลงอีก เติมน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มต่ออีกแป๊บหนึ่งค่ะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดอีกครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวปรุงรสชาติค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำแกงก็เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ดานะคะ จะใส่ลูกเหลียงลงไปค่ะ พี่ดาลืมไปนะคะ ว่าเราต้องใส่ลูกเหลียงก่อนที่เราจะปรุงรสชาตินะคะ พอน้ำแกงเดือดนะคะ ใส่ลูกเหลียงที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วลงไปเลยค่ะ ลูกเหลียงนะคะ พี่ดาซื้อมาจากแมคโครเนาะ ถ้าเกิดใครอยู่ภาคกลางแล้วไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะ แมคโครมีขาย พี่ดาเห็นมีขายตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ก็ราคาก็ไม่แรงนะคะ นี่พี่ดาซื้อมา 65 บาทนะคะ ใส่ลูกเหลียงลงไปเสร็จค่ะ ต้มต่อนะคะ จนกระทั่งลูกเหลียงสุกนะคะ ค่ะ พี่ดาก็ต้มต่อมาอีกแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้ลูกเหลียงก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติค่ะ พี่ดาลองชิมดูแล้วนะคะ มีรสชาติติดหวานเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวจะขอเติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำแกงเดือดๆ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับพี่ดานะคะ รสชาติได้ที่แล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ต้มต่อจนกระทั่งใบมะกรูดสุกนะคะ จากนั้นตักใส่ชามเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงคั่วเนื้อลูกเหรียง ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ